สวัสดีค่ะจุ้ยจ๋า Channel จ้ะพี่น้องค่ะมาในมื้อฝนตกมื้อนี้ค่ะ อากาศแบบดีคักค่ะ แต่ว่าเสียงฝนนี่ก็จะรบกวนแหน่เด้อจ้ะพี่น้องจ๋าอ่ะมาค่ะแซ่บๆนำกันมื้อนี้ได้เมนูหยังวะติเมนูนี่เลยค่ะ ผลไม้ป่าอีสานพี่น้องเคยกินบ่ค่ะไผเคยกินแน่นี่ ลิ้นจี่อีสานบ้านเฮาเนาะจ้ะบักแงว บักแงวค่ะได้ไปตลาดได้บักแงวมาแหมถูกใจคักเลยฟ้าวเอามาจัดเลยจ้ะหากินยากค่ะอยู่กรุงเทพอันนี้พอดีร้านของป่าเพิ่นมานะจ้ะได้มาพอดี มาในบรรยากาศฝนตกฝนก็จะรบกวนแหน่เด้อจ้ะพี่น้องจ้ะมาจวดๆนำกันสร้างมันหลีกเลี่ยงบ่ได้เนาะจ้ะฝนสิดังก็ดังไปติสิแซ่บอุ้ยน้ำลายแตก อืม ถูกใจคัก อั่วรั่ว ซั่วบักแงว ลิ้นจี่อีสานเปรี้ยวปี๊ดป๊าด ฝนตกกินก็เสียงดังจ้ะ ฝนบ่ตกก็เสียงรถ สร้างมันเถาะ <laughs> อุปสรรคมันหลายเนาะจ้ะแซ่บคือเก่า แมงวันก็ได้ บางคนกินบ่คายเม็ดเด้อจ้ะแล้วแต่ไผมักเนาะจ้ะ แต่ว่าจุ้ยคายเม็ดอยู่ ดูดกินเนื้อมัน อา มาต้มแขวนำกัน เสียงก็สิซี้ซ่าแหน่จ้ะกินส้ม <laughs> กินส้มเนาะ ซีดหลายว่าติ <coughs> จะเป็นซีดหลายแสบหู <coughs> มันเผ็ดเนาะจ้ะ มันแสบ แซ่บ ส้ม ผลไม้ป่า โอ้ย สุดยอด แนะนำว่าถ้าจะกินเมนูพวกนี้ต้องกินข้าวมาให้มันอิ่มๆเลยเด้อจ้ะ ถ้าบ่ซั้น โอ้ย จองห้องน้ำเลย คือกินเป็นตาทรมานแท้ติ บ่ทรมานดอกจ้ะ มันแซ่บ ฝนย้อยใส่ หอมข้าวคั่ว แตกป๊อแป๊ะป๊อแป๊ะดีคัก แมงวันก็ได้ อย่าฟ้าวกินน้ำเด้อจ้ะ แต่ข้าวยังกิน สิม่วนท้อง เอาละค่ะพี่น้องคะ มื้อนี้ค่ะ ห่วย ฝนตก <laughs> เอ้ย ฟ้าฮ้อง <laughs> เอาละค่ะพี่น้องคะ มื้อนี้ค่ะ จุ้ยก็จะขอตัวลาไปก่อนเด้อค่ะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ทุกกำลังใจ และก็ทุกการติดตาม ถ้ามักชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้จุ้ยจ๋าแชนแนลแหน่เด้อจ้าพี่น้องจ้า ไปก่อนค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า